พ่อเมืองร้อยเอ็ดทำบุญทอดผ้าป่าช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโรคโควิด -19 วันที่ 28 กันยายน 2564 นายชยันต์ สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานทอดผ้าป่าสมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ณ วัดบ้านอ้น ตำบลดงลาน อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชนะชัชวาลวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ทันตแพทย์หญิงสิริรัตน์สิริมาศนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรีปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด นายสนองดลประสิทธิ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ชาญชัย จันวรชัยกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้อยเอ็ด นางมนัสนันท์สุภพิทักษ์สกุล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมด้วยครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 เข้าร่วมงาน อีกทั้งได้รับความเมตตาจากพระราชพรหมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด และพระมหาอุดร เจ้าอาวาสวัดบ้านอ้น เข้าร่วมในการประกอบพิธี นายชยันต์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม และมีบางครอบครัวที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก ติดเชื้อและเสียชีวิต หรือสูญเสียบุคคลในครอบครัวอันเป็นที่รักสำหรับคนร้อยเอ็ดไม่เคยแล้งน้ำใจ แม้ตัวเองจะได้ผลกระทบอย่างหนัก และตัวเองจะลำบากเพียงใด แต่ก็ยังมีจิตอันเป็นกุศลและเมตตาพร้อมที่จะช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงได้จัดผ้าป่าสมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ผู้ปกครองเสียชีวิตจากโควิด -19 ด้วย ทางด้านนางมนัสนันท์สุภพิทักษ์สกุล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า การจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการระบาดของโควิด -19 จังหวัดร้อยเอ็ดได้รวบรวมเงินจากผู้มีจิตอันเป็นกุศลและเมตตาเพื่อส่งความช่วยเหลือไปยังครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยตั้งเป็นกองผ้าป่าสามัคคีกองละ 99 บาท และมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดเปิดบัญชีคนร้อยเอ็ดไม่ทิ้งกันเลขที่บัญชี 660-9-67424-8 ธนาคารกรุงไทย สาขาศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด รับบริจาคเงินจากผู้มีจิตอันเป็นกุศล โดยมีนายชยันต์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดบริจาคเข้าร่วมกองทุน 100,000 บาท ผู้ที่มีจิตอันเป็นกุศลร่วมบริจาคสมทบในกิจกรรมทอดผ้าป่าทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ณ วันที่ 28 กันยายน 2564 เป็นเงินทั้งหมด 191,505 บาท ซึ่งจะนำเงินไปช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ต่อไป ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้นำทุกภาคส่วนประกอบพิธีทักษิณานุปทานอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 จำนวน102 ราย และประกอบพิธีถวายผ้าป่าสมทบทุนช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 และมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือเด็กที่ผู้ปกครองเสียชีวิตจากโควิด -19 จำนวน 7 ทุน ทุนละ 10,000 บาท และนายแพทย์ปิติทั้งไพศาลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดสมทบทุนอีก 7,000 บาท รวมเป็นเงิน 77,000 บาท ซึ่งได้มอบให้กับ 7 ครอบครัว รวมเป็นเงินครอบครัวละ 11,000 บาท ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน